ท่านผู้ชม สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์จาก YLG บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ จะมาวิเคราะห์กันต่อเลย คุณฐิภาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพัฒน์
ครับ
สำหรับราคาทองคำสัปดาห์นี้นะคะ ทาง YLG เชื่อว่าน่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ โดยที่อาจจะมีโอกาสได้เห็นสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ โดยที่กรอบอาทิตย์นี้จะอยู่ที่ระดับ 1,400 เหรียญจนถึง 1,460 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
ถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็จะตกประมาณสักบาทละ 20,000 บาทจนถึง 29,000 บาทต่อบาททองคำนะคะ โดยที่อย่างที่คุณพัฒน์บอกก็คือว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองคำแกว่งตัวมาก แล้วก็สาเหตุหลักมาจากสถานการณ์ของทางญี่ปุ่นกับ ของตะวันออกกลางนะคะ แต่ว่าดูมาแล้วในช่วงหลังมานี้ก็คือสถานการณ์ญี่ปุ่นในเรื่องของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ดูแล้วน่าจะมีโอกาสในการควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ ตอนนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยหันมา ให้ความสนใจกับสถานการณ์ในตะวันออกกลาง ซึ่งเพิ่มความรุนแรงขึ้นเมื่อ ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็เริ่มมียอดผู้เสียชีวิตขึ้นแล้วที่ประเทศลิเบียนะคะ อันนี้เองเราเชื่อว่าจะเป็นปัจจัยหลักที่จะถือว่าเป็นปัจจัยที่ใหญ่กว่าปัจจัยทางญี่ปุ่นที่ทำให้ราคาน้ำมันเองก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นพร้อมทั้งทองคำด้วย อย่างเช้าวันนี้ราคาน้ำมันขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ 104 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนทองคำถ้าเราเทียบจากการปิดตลาดวันศุกร์ที่ระดับประมาณ 1,420 เหรียญ เช้านี้ก็เปิดขึ้นมาเพิ่มขึ้นเกือบ10 เหรียญนะคะตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ
โอ้โห
1,427 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ก็ดังนั้นเราก็เลยเชื่อว่าอาทิตย์นี้น่าจะได้เห็น
ครับ
new high ของทองคำอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักลงทุนก็ยังจะแนะนำว่ายังไม่แนะนำให้ไล่ซื้อราคาทองคำตอนนี้นะคะ แต่แนะนำว่าทุกครั้งที่มีการย่อตัวลงมาให้ทยอยสะสม โดยจุดที่สามารถทยอยสะสมได้ก็ระดับประมาณ 1,400 เหรียญจนถึง 1,410 เหรียญแถวๆนี้ก็สามารถทยอยสะสมได้ทุกครั้งที่มีการย่อตัวลงมาค่ะ
ครับ ครับเอาละครับขอบคุณคุณฐิภามากนะครับแสดงว่าการลงทุนในช่วงนี้ต้องระวังกันนิดนึงท่านผู้ชมเพราะว่าค่อนข้างจะผันผวนพอสมควร